ได้เลยนะคะ บัตรเข้าฟาร์มของเราจะมีทั้งหมด สาม ไซส์นะคะ เริ่มต้นที่ไซส์ M หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จะสามารถเล่นเกมงานวัดฟรี สอง เกม ป้อนยาแกะฟรี หนึ่งกรัมนะคะ ไซส์ L ก็เพิ่มใหม่ ห้าสิบ บาท จะได้รับของทานเล่นฟรี หนึ่ง อย่างค่ะ แล้วก็เพิ่มเกมงานวัดขึ้นมาเป็น สาม เกม เอ็กซ์ แอล สุดคุ้มเพิ่มใหม่ ห้าสิบ บาท ก็จะได้นั่งม้าหมุนกับป้อนนมลูกแกะนะคะ บัตรหนึ่งใบต่อหนึ่งท่านค่ะ สามารถคลาไซส์ได้เลยนะคะ ทุกไซส์ของเราสามารถชมการแสดงได้ฟรีค่ะ การแสดงโชว์ของเรารอบแรก สิบโมงตรง
งานกับคุณในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราได้เจอกันในวันนี้นะเพราะว่าการแสดงนี้เราทุกวันค่ะเรามีแค่ แค่รอบเดียวคือรอบนี้นะคะรอบเช้ารอบเดียวนะคะต่อวันนะเอาละค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาแนะนำครูฝึกและก็ทีมงานของเราที่มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้ก่อนจากคุณครูฝึกอูและคุณครูฝึกบอยค่ะ
เดี๋ยวไปดูโชว์ดูโชว์แกะ ตบมื อ
ขอบคุณค่ะ
ตกสองคน
และมาพร้อมสุนัขของเขานะคะทั้งหมดสามตัวด้วยกันมีใครกันบ้างแนะนำตัวแรกก่อนก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่า
เอ๊ะนั่งอยู่
ทีนี้เราจะใช้
ไหน
สามตัว
สุนัขนะคะต้อนหรือว่า
หมาเหรอ
สุนัขที่สองสายพันธุ์
โอ้ห้ามเลยไปเนาะ
ซึ่งก็คือสตรองอายและสตรองอายผสมบอร์เดอร์คอลลี่ค่ะอ่ะแนะนำตัวแรก
ถ่ายไหม
รัวสตรองอายร้อยเปอร์เซ็นต์อายุเก้าขวบเออสุนัขหนึ่งคนสามารถควบคุม
โน่นถ่ายอย่างนั้น
มาแล้ว
ฝูงแกะได้มากถึงห้าร้อยตัวนะคะ
มาแล้วมาแล้วไปเลยลุย
ที่เราเห็นการ ห้าร้อยตัวขึ้นไปเนาะ
โอ้เยอะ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 
ตัวนะคะ นี่เลยค่ะต้อนมาต้อนมาตรงกลางตรงที่ครูจะได้เห็นกันแบบชัดๆเขาอยู่ในทุ่งหญ้าด้วยนะคะ สุนัขหนึ่งตัวนะคะสามารถควบคุมฝูงแกะได้มากถึงห้าร้อยตัวใช่ไหม และก็ไม่ต้องการแล้วลักษณะเฉพาะในการต้อนของเขาทำการทำการจำกัดฝูงแกะที่เหมือนฝูงต้อนการวิ่งวนแบบนี้ค่ะวิ่งวนแบบนี้วิ่งวนตัวเดียวห้าร้อยตัวคงไม่อยู่นะคะอาจารย์หยุด ขออีกตัวมาช่วยงานค่ะห้าร้อยตัวต้องวิ่งวนสองตัวนะคะดูสถานการณ์ไว้นะเออไปค่ะไปค่ะนี่ค่ะ ผลัดกันทำงานนะคะแหมรู้หน้าที่กันนะสุนัขทุกตัวทำงานร่วมกันนะคะครูฝึกคนเดียวกันค่ะแต่ว่าเขาฟังคำสั่งครูฝึกคนละคำสั่งนะตามหยุด ไปทางเดียวกันเลยใช่ไหมขอวิ่งวนสวนทางค่ะ สวนทางกันแล้วเห็นไหมคะเขาฟังคำสั่งครูฝึกคนละคำสั่งเห็นไหมสั่งทีเดียวไปคนละทิศละทางเห็นไหมคะสวนทางกันเห็นไหมคะเออตามหยุด เอาละค่ะ และเราจะให้ต้อนกลับเข้าทุ่งหญ้า ตรงม้านะแต่ขออนุญาตต้อนแวะนี่เลยค่ะ อยากจะให้แกเห็นการทำงานกันแบบใกล้ๆเนาะต้อนล้อขอบรั้วไปเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางเราต้อนล้อขอบรั้วแล้วก็
โอ้ตัวอ้วนเนาะ
ต้อนวนไปทางนู้นเลยค่ะแกะ
อยู่ดีกินดี
สามตัวด้านโน้นเอาอนุสาวรีย์แกะสามตัวนะคะแล้ววนกลับมาสู่ทุ่งหญ้าตรงนี้ และวนหาผู้ชมตรงตรงโน้นนะคะมาดูกันว่า ต้อนไปตามทิศทางที่ ครูได้ได้แจ้งไว้
เออมันรู้จักหมาเนาะ
ทุกอย่างหรือเปล่านะคะ แต่ก็อาจจะกังวลเฮ้ยเขากัดไหมอ่ะเวลาต้อนเนี่ยเขามีกัดไหมกัดแกะอะไรเงี้ยอยากจะบอกทุกท่านว่าอาจจะมีบ้างถ้าที่นิสัยถึงมีบ้างเขาวิ่งไล่บ้างนะควบบ้างบางทีมีงับข้อเท้าบ้างไม่ต้องตกใจนะเขางับแล้วเขางับถูกฝูงเพื่อฟังคำสั่งกันบ้างเท่านั้นเองอย่างที่บอกแล้วก็แกะสายพันธุ์เชตองไอเขามีสัญชาตญาณในการต้อนนำสุนัขบ้านๆมาทำงานแบบนี้ไม่ได้นะคะหรือว่าการจำลองต้อนแกะย้ายคู่ก็ประสบความสำเร็จ step ต่อไปค่ะเราจะจำลองเหตุการณ์ว่าเราต้อนแกะไปตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนหรือตัดขนขออนุญาตโอ้ยล้มล้มขออนุญาตจำลองเหตุการณ์ว่าเราจะพาไปฉีดวัคซีนแล้วกันเนาะ
โน่นข้ามไปโน่นแล้วนะ
ทำงานทีมเราเป็นสัตวบาลทำงานเพื่อลูกของท่านสัตวบาลของเราจะขอทำการเช็คประวัติรู้จักอะไรคะหมายเลขบัตรประชาชนแกะค่ะที่ไม่มีบัตรประชาชนนะ ที่หูน้องแกะจะมีหมายเลขอยู่หมายเลขที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะเป็นรั้งอยู่ท้ายส่วนหมายเลขที่ฉีดวัคซีนแล้วจะปล่อยเข้าไปที่หญ้านะคะทำงานทีมคะขอบคุณมากเราจะเหนื่อยกันจะเพิ่มเวลาให้เร็วขึ้นเนาะ และนี่ค่ะต้องตรงกลางค่ะ และลักษณะเฉพาะในการต้อนของการที่บอกนะคะก็จะวิ่งวนจำกัดฝูงแกะให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ให้แตกกลุ่มจากฝูงจะได้ต้อนไปทิศทางเดียวกันได้ง่ายขึ้นนะคะแบบนี้เลยนะเออห้าร้อยตัวต้องคุมแบบนี้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะและลักษณะเฉพาะของอีกอย่างนั่นคือการ ย่อง ย่างก้าว
หมอบหมอบแล้ว
สายตาถูกต้องที่ฝูงแกะแต่หูฟังคำสั่งครูฝึกตลอดฟังคำสั่งจากเสียงนกหวีดคำสั่งแขนและคำสั่งมือ
นั่นแหละเออมัน หมาพันธุ์ไหน พันธุ์ไทย
และเสร็จเราจะเป็นการต้อนที่มีการทำให้ต้องได้ได้ของที่มาเพื่อรอสัตวบาลการต้อนแกะกลุ่มเล็กๆหรือว่าจะต้อนแกะที่ยังน้อยๆเป็นการทำงานที่ยากยิ่งกว่าการต้อนแกะกลุ่มใหญ่แต่ถ้ากับฝูงแกะที่มันยากค่ะในเมื่อจำนวนแกะเขาน้อยลงเนี่ยก็คือนิสัยของแกะชอบทำตามฝูงเห็นไหมคะที่หาฝูงละ
ย่อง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  อ่ะไปแล้วไอ้แดงไปแล้ว
ทำตามฝูงไม่มีฝูงแล้วตื่นตกใจง่ายอย่างเช่นตัวแรกที่เราวิ่งวนไล่กันนะคะคุมยากนะคะเขาตกใจเขาจะวิ่งมั่วหมดวิ่งกระจัดกระจายมั่วไปหมดคุมสถานการณ์นะได้ยากนั่นเองแต่ เรามาดูกันว่า สุนัขสามตัวของแกะกลุ่มน้อยๆนี้เขาจะคุมสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหนเราเราจะให้เขาต้อนขึ้นสะพานตรงนี้ค่ะ เรามาดูกันก่อนว่าสุนัขสามตัวจะควบคุมแกะฝูงเล็กๆนี้ได้หรือไม่ เออปกติฝูงใหญ่จะห้าร้อยตัวต่อสุนัขหนึ่งตัวใช่ไหมคะนี่ แกะประมาณสิบกว่าตัวนิดๆเนี่ยสามตัวสุนัขของเราจะเอาอยู่ไหม เลยค่ะการทำงานทุกครั้งสุนัขและครูฝึกต้องใช้ทีมไปครูฝึกต้องมีเขาเรียกอะไรมีแผนในการต้อนนะคะแล้วก็สั่งการสุนัขไปด้วย และสุนัขของเราจะฟังคำสั่งครูฝึกจากเสียงนกหวีดคำสั่งเสียงและคำสั่งมือ นอกจากจะมีสาเขาเรียกสัญชาตญาณในการต้อนแล้วนะสุนัขต้อนแกะของเราที่ใช้งานในฟาร์มเนี่ยเขายังมีประสาทสัมผัสที่ดีมากนะคะทุกคนสามารถได้ยินมองเห็นคำสั่งครูฝึกได้ไกลเป็นกิโลและสามารถจดจำคำสั่งครูฝึกได้มากกว่าห้าสิบคำสั่งลงมาจ้าลงมาโอ้นั่นแหละแหมมันจะเก่งกว่าสุนัขของเราได้ยังไงเออนั่นแหละโอ้ยโอ้
นี่มันฝึกภาษาฝรั่งนะ นะ <laughs> โอ
ย้
ย
โอ้ยใจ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 ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย ช่วยน้องหน่อย ไปนะคะก็คือเป็นอุบัติเหตุธรรมดานะคะไม่เจ็บมากเพราะว่าพื้นเราคือหญ้านุ่มๆนะคะน้องอาจจะไม่เจอแกะอยู่แล้วนะคะโอเคไปต่อแกะกันแรกต่อไปดิอ่ะ
อืม
step สุดท้ายแกะที่นี่ฉลาดนะคะไม่เหมือนแกะต่างประเทศที่ไม่ปล่อยในทุ่งหญ้าโล่งว่างเป็นพันในหนึ่งตัวนะคะแต่สุนัขต้อนแกะที่นู่นทำงานง่ายมากเพราะว่าแกะที่นู่นไม่พบเจอผู้คนแต่แกะซินารีเป็นไงคะก็นอนต้นหญ้าแต่เล็กนะคะและที่สำคัญความคุ้นชินกับมนุษย์และที่สำคัญที่สุดมีโรงเรียนสอนแกะด้วยนั่นคือซินารี
อ้วนเนาะแกะเนาะกิน
High School ค่ะอ่ะถ้าเขาฉลาดก็ไม่ต้องต้อนแล้วเนี่ยน้องแกะน้องเหนื่อยแล้วอ่ะ ขอร้องเขาดีๆใช้วิธีเจรจาเอาก็ได้มั้ง แกะที่ฉลาดจ้ะบอกเลยนะเออขอร้องเขาดีๆรู้เรื่องรู้เรื่องแหละ
เบียดกันครับ
ร้องนะครับผมแต่ว่าสำคัญมีประสิทธิภาพนะไม่เกี่ยวใครไปเป็นพยาธิสุขภาพที่เป็นไงคะอ๋อโชว์ให้ดูชิปชิปก็ดูหน่อยนี่นี่นี่ดูว่าอายุสี่ขวบแล้วเห็นไหมเขาหยอดเย็นหยอดมันทุกเดือนฉีดวัคซีนวัคซีนครบทุกเข็มวิ่งเป็นวันแล้วมันเป็นร้อยกิโลเห็นไหมเห็นกล้ามเนื้อเขาไหมล่ะอยากสุขภาพอย่างนั้นไหมอ่ะ เอาคอค่ะนี่คออยู่ด้านนี้คุณหมอรออยู่เห็นไหมโอเคนะตัวนี้แกะกำลังแบบว่าคิดและทบทวนนะคะคิดและทบทวนอยู่นะคะว่าจะเชื่อจริงไหมไม่เชื่อก็ไม่ได้เพราะว่าเขาแข็งแรงจริงๆนะเออว่านอนสอนง่ายนะคะแก๊งชีฟเอออะไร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  ค่อยๆเออเดี๋ยวเขาตกใจไงเพราะว่าไม่มีฝูงแล้วตกใจง่ายต้องค่อยๆซ่อนหน่อยเนาะ เขาไว้ใจแกะไว้ใจไม่ค่อยซ่อนนะคะอันละค่ะ เอาละค่ะถ้านำสุนัขบ้านๆมาทำงานแบบนี้ไม่แนะนำนะทุกคนสุนัขบ้านๆเนี่ยเขาไม่มีสัญชาตญาณในการต้อนนะถ้าสุนัขบ้านเรามันต้อนแบบนี้นะไล่แล้วควบแล้วงับแล้วไม่เหลือซากกระชากออกเนาะกระชากเนื้อหนังแน่นอนแต่สุนัขต้อนแกะของเราเขาที่อาจดื้ออาจจะมีการลงโทษบ้างแหละหรืองับข้อเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่างับล็อกนะคะอย่างที่บอกงับล็อกไม่ได้งับแล้วกระชากเนาะเป็นการที่อันตรายนะคะอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเจรจารู้เรื่องโอ้เห็นไหมแกะที่นี่เขาฉลาดนะจ๊ะเขาเรียนหนังสือนะโอเค
ดันกัน
อ่ะเข้าละเข้าปิดประตูให้หน่อยค่ะปิดประตูหน่อยรอคุณหมอมานะคะรอคุณหมอมานะโอ้โหขออนุญาตขออนุญาตครับได้ได้ประตูมันใหญ่ไหมครับจะปิดไว้ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับผมโอเคแข็งแรงไหมล่ะขอเสียงปรบมือให้พวกเขาเลยค่ะ เอาละค่ะทุกท่านคะถือว่าการทำงานของสุนัขของเราก็ประสบความสำเร็จเนาะและการแสดงโชว์ต่อไปเราไปเยี่ยมชมโรงเรียน Scenery High School หรือว่า Sheep Show นะคะในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในโรงประตูด้านในนี้นะคะและทุกรอบโชว์เราจะสามารถสู่ผู้ชมได้ในห้องแอร์ค่ะรอบละหนึ่งร้อยยี่สิบท่านถ้าท่านไหนไม่ได้ชมในรอบนี้ไม่ต้องเสียใจนะเรามีโชว์ run ทุกๆครึ่งชั่วโมงทีมโชว์จะเป็นทีมเดียวกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ อ่ะไปไปทีนี้ไป <laughs>
เอาอันนี้ไปอันนึงให้อาหารมัน
พี่ฟังเอาขึ้นไป
เอาเอาไปอันนึง กันมาทางนี้กัน
เจ็บอ่ะ
หืม เป็นเล็บเหรอ
เจ็บที่โครง
เป็นเล็บ
กระโดดข้ามได้ไหม
ได้ ระวังหล่นนะ
ตอนแรกว่าแบบ
อืม
พอมันดึงแล้วหนูปล่อย
นี่อะไรเนี่ยฮะ คอล็อกอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่เอาจุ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 ทำแล้ว วันนี้ไหม คำเดียวพอคนละครึ่งเออ อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดิอันสุดท้ายแล้วลูก
ให้มันฉีกฉีกให้มัน
อ่ะ
นักเรียนกินเนี่ย เออถ้ากินกางเกงนะกินกางเกงกินไม่ได้
อ่ะได้กินยัง
เห็นไหม หยุด คนละครึ่งคนละครึ่งเออ คนละครึ่ง
เฮ้ยนู่นนู่น
ทำไมขนตัวเองมันม้วนใช่ไหม ฮะ
นี่ขนมันแบบไอ้นี่มากเลย
อืม เฮ้ยโอ้ขนแข็งหน่อยเนาะ
นี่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 พี่วังเหมือนตุ๊กตาเลย
ขนฟูเนาะ อืม จับได้ไหมเนี่ย จับได้นะ อืม ขนมันฟูเนาะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่เขาตัดแล้วเนี่ยเขา
อันเนี้ย
เฮ้ยอย่าดึง
ไม่กินเลยอันกินนี่ เฮ้ยไม่กินว่ะ
น้ำลายคนอื่น
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำลายตัวอื่น
เฮ้ยกินดิ ไม่กินเว้ยเฮ้ย ส่งมามาทำไม มันนุ่มใช่ไหมเขาเอง
จับได้ไหมอ่ะ
จับได้
ขอกินน่ะ
แข็งหน่อยเนาะ มันแข็งนะ ตัวนี้แข็งแท้
เฮ้ยเช็ดมือ <laughs> น้ำลายตัวเมื่อกี้ไป
หมดยัง
จับมาสีแปลกดี
ไอ้ตาล ไอ้ตาลแล้ว
เขาเรียกแกะดำ <laughs> แกะช็อกโกแลต อุ้ยนี่นิ่ม อันนี้อันนี้ยังไงเนี่ย
อันนี้ ตัดไม่หมดแน่เลยอันนี้
วิ่งหนีก่อน
ไฟดับอ่ะ
<laughs> แบตเตอรี่แบตหมด
นี่จำได้อะไร อ้วนยัง
ครับลูกค้าสนใจขี่ไหมครับ
ขี่ได้ไหมคนใหญ่
ครับ
มันดุไหมเนี่ย ไม่ดุ
ไม่ดุครับจับได้ครับ
เขาเรียกม้าอะไรม้าแคะ
เป็นม้าแคระครับ
แม่ต้องตัดหน้าม้าหน้าม้า
โอ้มันอ้วนเนาะ
อยากจับพุง
แต่พูดแล้วมันก็จะสะดุดนะ
สะดุ้งเลย
ตกใจใช่ไหม สะดุ้ง <laughs>
เดี๋ยวใกล้จะมีแสดง
อันนี้คืออะไรมันครับ เป็นหนังใช่ไหม
อะไรนะครับ
เป็นหนังใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับครับครับ ไปแล้วนะ ก็ถามผมถาม
ตอนนี้โชว์จะเริ่มแล้วนะคะ
เรียค่ะแฟรงค์แข็งแรงจริงๆเขาเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวสักครู่ไปทำความรู้จักกับเขากันค่ะ มาถึงแล้วก็สวัสดีค่ะ ตัวเขาจะไม่หนาเหมือนแกะนะ แต่ต้องใช้พลังงานเยอะกว่าแกะนะคะโอ้ เขาคือใครแฟรงกี้เหรอ ใช่ค่ะ แฟรงกี้เป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์ Strong Eye ผสม Border Collie และซินารีของเราเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่นำสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์ Strong Eye มาทำงานในประเทศไทย ไม่ได้มาตัวเดียวนะคะแฟรงค์เนี่ยใช่ไหมแฟรงค์มาพร้อมพี่น้องของเพื่อนและครอบครัวของเขางั้นอย่ารอช้า โอ้ ไปพบกับสุนัขต้อนแกะ ไปพบกับสุนัขต้อนแกะของซินารีได้เลย อยู่นิ่งๆนะคะอยู่นิ่ นะคะไม่เดินนะ มาแล้วค่ะข้างหลังค่ะข้างหลังข้างหลัง โอเค ด้านหลังนะคะมาแล้วเป็นฝูงเลยค่ะ มาแล้วนี่กลัวชนนะคะกลัวชนอยู่นิ่งๆนะคะโอเคค่ะเอาละค่ะขึ้นมาให้ทุกท่านเห็นหน้าเห็นตาแล้วนะคะอ่า เอาไปรอคิวนะจ๊ะควรเรียกใครแล้วค่อยออกมานะขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยค่ะ
โอ้เยอะนะ
ทุกตัวเป็นสุนัขต้อนแกะค่ะใครจะเลี้ยงเลี้ยงได้นะเขาวิ่งวันละสี่สิบห้าสิบกิโลวิ่งได้มากสุดวันละเป็นร้อยกิโลเนี่ยโอ้แข็งแรงขนาดนั้นวิ่งนะคะวันละเป็นร้อยกิโลแปลว่าแข็งแรงมากแข็งแรงเบอร์ไหนไปพบน้องตัวนี้ค่ะไปวิ่งกลับมากลับมาที่ซีนารีเรามาออกกำลังกายต่ออีกโอ้โหรักสุขภาพจริงไปพบกับเขากันเลยน้องริชชี่ มาจากริชชี่ สวัสดีครู ริชชี่มาถึงแล้วก็สวัสดีเออ สวัสดีลูก โอ้คุณพ่อรักพ่อจังเลยหนูรักพ่อหนูรักพ่อ ลูกสาวของพ่อ นะคะน้องริชชี่เป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์รองอายผสมบอร์เดอร์คอลลี่อายุเขาสองขวบเอง นะมาโชว์อะไรคะเนี่ยกระโดดเชือกมีหน้าหรอมาโอ๊ย ไอ้เยอะระวังกระโดดฉกพ่อคางแตกนะวิเอ้ยไอ้ริชเอ้ยเออโอ๊ย เป็นไงล่ะสุดยอดมันเด้งเนาะ อะไรนะ ผู้ช่วยผู้ช่วยมีสิมีเออนี่คือน้องวิค่ะเขาเป็นผู้ช่วยในการจับเชือกให้ออกกำลังกายนะคะเป็นพี่น้องกับริชชี่นะเขาชื่อวิ วิจะคลานออกมาก่อนริชชี่คลานตามมานะคะเขาเป็นพี่น้องคอกเดียวกันเนาะอ่ะ พอพอพอทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้ค่ะโอ้โหอยากจะโดดแย่แล้วค่ะโอ้ยนี่ก็คันแป๊บนึงค่ะให้เวลาเขาด้วยให้เวลาเขาด้วยให้เวลาส่วนตัวเขานิดนึง ขอยัง เป็นเหาไหมเนี่ย เออเดี๋ยวไปดู เออวิเออพอพอริชชี่ก็คือโอ๊ย ไม่ฉีกอะไรวะเออเออสองสามเจ็บเจ็บครั้งหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าโหเด้งดีมากหกแข็งแรงอย่างนี้ค่ะเจ็ดค่ะแปดแล้วโหสุดยอดเลยนะถอยหลังถอยหลังพี่กันบอกให้ถอยหลังนะเนี่ยเออจำไม่ได้แล้วเราเก้านะสิบแถมมาแถมมาสิบเอ็ดแถมไปทีแถมไปทีสิบสองแถมอีกพอ มีตาเหลือกใส่แล้วโหฟันเขี้ยวหลุดแล้วเนี่ย โอเคขอบคุณมากนะวีนะโอ้มีน้ำใจเหลือเกินต่อเลยไหมสุดยอด ต่อไหมยังไง เดินสองขายังไงคะเห็นแต่โดดโอ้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 โห สุดยอดเลยอะ แข่งไหม แข่งแข่งอยากแข่งวิ่งสองขาเดี๋ยวเดี๋ยวควรหาให้สุนัขเราเยอะค่ะเดี๋ยวเลือกคู่แข่งให้
ถ่ายไม่ตรง
เออโอเค ตัวนี้คู่แข่งเนี่ยจะตัวใหญ่กว่าริชชี่นิดเดียวได้ปะ
ไม่ถ่ายแบบเอียง
โอเคไปพบคู่แข่งของน้องริชชี่ค่ะวิ่งสองขาแข่งกันน้องเมา
เอียงกล้อง กดล็อกตรงนี้
เมา โอ้โห ที่เลือกเห็นเขานั่งนะพอยืนปุ๊บโอ้โหสูงยาวเขาดีแล้วเกินเอาไหม
ล็อกไว้
ใหญ่แต่ตัวโหโหผมผม อ่านี่คือนะคะเมาส์ค่ะเมาส์เป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์สตรองอายผสมคอลลี่อายุสี่ขวบเพศผู้โอ้ เขาดูถูกเขาท้าแข่งวิ่งสองขาปะ เออเอาเฮ้ยได้เปรียบอยู่แล้วไม่มีใครยอมใครนะคะครูฝึกสุนัขเขาไม่มีใครยอมใครไม่ต้องกังวลไม่ใช่เอาเปรียบกันสุนัขทุกตัวเวลาวิ่งเขาจะวิ่งพร้อมกันนะคะระยะทางเท่ากันเพราะฉะนั้นความแข็งแรงความอึดเท่ากัน แต่ความเร็วต่างหากที่ชี้วัดในการแข่งขันครั้งนี้โหริชี่พร้อมมากอะเธอ ริชี่พร้อมมากมาว่าไง น้องพร้อมแล้วน่ะหมอบอกร้อยธรรมดาลองไหนก่อนโอ้ทำไมยังไม่แข่งลิ้นห้อยไปแล้วอ่ะ ลุกขึ้นยืน เฮ้ยแซงหน้าไปอีกว่ะ
เอาที่
เริ่มเลยมามามา
เฮ้ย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 
เรียบร้อยเรียบร้อยลิชชี่นำลิชชี่เรียบร้อยถึงเส้นชัยก่อนสุดยอดเลยยิ่งขนาดยืนล้ำหน้านะโหสุดยอดทำไมแข็งแรงแบบเนี้ย ดันใหญ่แต่ตัว โอ้ยครูสุดยอดลูกสาวครูสุดยอดแล้วผู้ชนะและแข็งแรงที่สุดของฟาร์มเลยนะของฟาร์มเลยนะนั่นคือน้องริชชี่ อ่าแพ้แล้วไปไปไม่ไปพักเหรอ เอาแค่ตัวเอาแค่ตัวได้แต่ไม่มีใครแข่งด้วยเอา อุปกรณ์มา แข่งกับตัวเองแล้วกันนะคะผู้แพ้ก็แข่งกับตัวเองไปแล้วกันนะเออเราจะมีอุปกรณ์ให้เมาส์แก้ตัวนะคะพลังงานไม่ลดไงพลังงานไม่ลดจะมีอุปกรณ์อุปกรณ์ให้ทั้งหมดเสาห้าต้น ระดับความสูงสามระดับเสาห้าต้นให้เดินซิกแซกนะคะไม่ให้เดินตรงๆนะส่วนนี้มันกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเมาส์พร้อมยัง พร้อมยัง อ่าเลยเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยลุกขึ้นยืน เอ้ยย่าให้ให้เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเสาที่หนึ่งจากเสาที่สองโอ้ยแก้ตัวไม่ได้ดีมากดีมากดีมากเสาที่สี่เสาที่ห้าหยุดก่อน
เฮ้ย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 
ครูเอ็นดูเธอมากเลยอ่ะ อยากได้กำลังใจอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องหน่อยค่ะ ยังใหญ่ใหญ่แล้วอ่ะโดดเลยจ้ายกไปโยโอ้โหเดินต่อเลยโดดต่อเลยอันนี้ตายแน่โดดไว้หยุดแล้วหยุดแล้วโดดเอา
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
โอ้เกือบไม่รอดเอ้ยบันท้ายกระแทกไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะโอ้เป็นไงคะสุดยอดเลยอ่ะอันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้ายสูงมากนะไม่น่าเชื่อว่าน้องจะทำได้เนาะแข็งแรงมากเลยอ่ะต่อเลยไหมครู เอาพอแล้วเอาอย่าให้ตัวอื่นแสดงความสามารถน้ำบ้านหน่อยเป็นระยะเวลาเราเป็นจำนวนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอ้โห รบกวนรบกวนให้โชว์ต่อค่ะขอเสียงปรบมือให้พวกเขาหน่อยค่ะ โอ้โห ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะคะเขาบอกอยู่ต่อได้แข่งต่อแน่นอนนะ อะไรอ่ะ เอ้า ขโมยของใครมาเนี่ย ขโมยโอ้โห ขโมยแน่ๆเลยเนี่ยนี่ดูนี่ก็แบบเนี่ยเอากันโกงไกลใครมาเนี่ย ใครใครเปิดหูได้หน้ามันเหมือนกันหมดอ่ะเออดูหมูดูหมาโอ๊ยเปิดตัวนี้ตัวแสบเห็นของเพื่อนไม่ได้ขโมยตลอดของใครคะ เจ๊ตูนอ๋อเขาแต่งสวยๆเขาจะไหนไหนดู เล็มผมเล็มผมไม่เก็บไม่เคยคุณนาย เก็บบ้างค่ะสวยแล้วเก็บล็อกเกอร์ด้วยค่ะ อู้เพื่อนเห็นไม่ได้ขโมยตลอดเนี่ยดีๆมายืนนิ่งแบบนี้อ่ะ อ๋อค้นเลยคุณครู เออยกมือยกมือมาค้นนี่มาค้นนี่ครูมาค้นนี่ ดูให้ละเอียดนะคะเพราะว่าเมื่อวานขโมยนาฬิกาเพื่อนไม่ใส่นะเหน็บจักรแลโดนหยิกทั้งวันเลยค่ะอู้เป็นไงเจอเห็บเจอหมัดไหม อ๋อหาของนะ บาดที่หาจะหลุดโอ๊ยดูดูยันเล็บขบนะคะทุกคนอ๋อไม่มี ไม่มีแล้วแหละเออ ตรงไหนอ่ะโอ๊ยยะ โอ๊ยไม่ยอมกัดก้นงับก้นเลยอะไรคะจับเหรอโอ๊ยคุณครูเขามีอุปกรณ์จับค่ะโอ๊ยแต่ลืมตายตายลืมไปคุณครูก็หูตึงตาไม่ค่อยดีแล้วจะช้อนถูกไหมเนี่ยเวรกรรมแล้วทีนี้ ว่าแล้วไงหาอะไรนะคะ เบอร์เหรอ โอ๊ยโน่นโน่นอยู่ข้างหลัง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  โน่น ตีโค้งสกายเชีย นึกว่าหูตึงตาไม่ดีไม่มีความรู้สึกไปแล้วเหรอเกาะขนาดนี้ไม่รู้เหรอว่าตัวอะไรเกาะอยู่ข้างหลังน่ะ อ้าวย้อยเย้ยอีกเดี๋ยวนี้วอนไม่ยอมนะย้อยเย้ยขนาดนี้ไม่ได้นู่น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 ถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาเรียบร้อย ทิ้งไปละ ทิ้งครูไปละ อันนี้งานหยาบแล้วนะ ไม่เจอจริงเหรอ อยู่ดิโอ้ยมาบอกเฮ้ยขอโทษจับได้หรอจับได้เหรอขอโทษจะไม่ทำอีกแล้วเชื่อไหม ไม่เชื่อขึ้นรถโน่นขึ้นรถไปขึ้นรถแล้วส่งห้องปกครองเลยค่ะ ขอผู้ช่วยหน่อยดีกว่าไว้ใจครูไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวไม่หล่นหลุดกลางทางนะคะขอผู้ช่วยหน่อยอูเมาส์บอกผมเองครับอูเมาส์เธอยังมีแรงช่วยเหรอเธอยังมีแรงช่วยใช่ไหมอ่ะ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 ไปไป ผู้ช่วยของเราก็คือจิตอาสานะคะนั่นคือน้องเมาส์ตามด้วยน้องแฟรงกี้และแดงตูน ไป let's go นะคะถึงห้องปกครองแน่นอนเพราะว่าทุกตัวถ้ากระโดดลงเนี่ยนะทุกตัวจะจับนะคะ จอดหน่อยได้ไหมอยากถ่ายรูปอ่ะ อ่ะเด็กๆถ่ายรูปหน่อยเร็วหนึ่งสองสามยิ้มจ้า
สลัดมาแล้ว
เอาละค่ะทุกท่าน ก็เข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วเนาะไปพบตัวที่บ้านดีกว่าเขาบอกว่าครูอ้นค่ะหนูมีแอคใหม่มาอยากจะโชว์อยากจะปิดโชว์จังเลยได้ ให้โอกาสเสมอนะคะไปพบกับตัวนี้เลยค่ะน้องวีค่ะ ใครจะเป็นผู้ช่วยเขาจะได้โชว์เองแล้วนะคะน้องวีของเรานะ โอ้โห มาพร้อมชุดเกราะ จะไปหนองย่าแก้วเหรอคะ ไม่ไป ไม่ไปสักหน่อยเหรอเวรกรรมอ่ะคุณครูมาพร้อมขนาดนี้มาโชว์อะไรคะ โอ้ไต่เชือกนี่เหรออูดิชี่น้องสาวมาให้กำลังใจทุกคนดูดิเอ็นดูพี่น้องคู่นี้ครูขาไต่เชือกนี่นะไหวนะ อ๋อก่อนเริ่ม warm ก่อนได้ได้ได้ warm warm กล้ามเนื้อขานะคะเพราะว่าขึ้นที่สูงไงเดี๋ยวเป็นตะคริวขออนุญาต warm เครื่อง warm กล้ามเนื้อนะคะอ่ะนั่งลงเฮ้ยลุกขึ้น นั่งลงเฮ้ยลุกขึ้น นั่งลงว้าวไม่ไหวแล้วเส้นยืดเส้นยืด นั่งลงเอ้ยเอ้ยพอยังคะ ไม่ยืดแล้วค่ะยืดแล้วยืดละเส้นยืดละอ่ะเริ่มกันเลย โอ้ยไม่ธรรมดาค่ะ มีความชำนาญการมากนะคะ นี่ act ใหม่ของน้องเป็นการเริ่มโชว์ครั้งแรกนะคะมาดูกันเรามาลุ้นกันค่ะว่าน้องจะรอดไหม แต่ถึงเก่งมาจากไหนทีมงานนะคะหรือไม่เก่งเนี่ยทีมงานเราก็มี safety ให้ safety ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะหลายท่านอาจจะคิดว่าเออทำไมไม่ทำให้มันตึงๆหน่อย safety อ่ะก็คืออาจจะทำให้น้องเสียสมาธิในการบนเชือกนั่นเองค่ะ น้องมองว่าพี่จะไปต่อหรือพอแค่นี้อ๋อดูความหย่อนความยานของเชือกเฮ้ยไม่มีความ balance เลยค่ะ เธอ คนนู้นมาให้เป็นกำลังใจนะวินี่ มาให้กำลังใจเยอะเลยอะ ไปต่อไปต่อเห็นไหมกำลังใจเพียบเลยไปต่อแล้วเออนั่นแหละค่ะสุดยอดสุดยอด กลับตัวนะกลับตัว กลับตัวนะค่อนข้างแคบหักศอกหน่อยหักศอกหน่อยโอ้ <laughs> ตาทำไมเหลือกจังเลยอะตาเธอทำไมเหลือกขนาดนั้นอะออกไปค่ะไปต่อไม่รอแล้ว นี่คือความสามารถเฉพาะตัวนะคะไม่ใช่ว่าสุนัขตัวไหนหรือว่าสัตว์ชนิดใดจะโชว์ act นั้นๆได้นะต้องมีพรสวรรค์ด้วยนะในการฝึกพวกเขานะคะในตัวพวกเขาต้องมีพรสวรรค์ด้วยนะคะตอนนี้น้องพักเหนื่อยนิดนึงนะคะพักเหนื่อยนิดนึงก็จะไปต่อแล้วค่ะโอเค โอ้โห นอกจากจะมีพรสวรรค์ก็ต้องมีพรแสวงด้วยต้องฝึกซ้อมเยอะๆฝึกซ้อมบ่อยๆค่ะนี่ถึงจุดเริ่มแล้วค่ะโอ้ยเธอทำสำเร็จวิสุดยอดเอาละค่ะเดี๋ยวครูของเราจะปลดเชือกน้องแล้วก็จะเอาน้องลงมานะคะทุกคน อ่ะครูไม่เอาน้องไม่เอาเด็กลงเหรอ ลงเองเหรออ๋อ ลงไงอ่ะ อ๋อปล่อยเลยเหรอ ปล่อยเลยเหรอโอ้ตายละพี่คะเธอจะเธอจะลงยังไงกระโดดเหรอกระโดดเหรอ เฮ้ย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 
<laughs> ถอยหลัง
เธอเห็น safety เธอไหมน่ะไม่ได้ติดที่คอเธอแล้วนะเอ้ยข้างในเออขยับขยับโอ้กอดแน่นๆนะขาหน้าน่ะกอดแน่นๆหน่อยนะน้องนะกอดแน่นๆหน่อยนะน้องโอ้ยเอาละค่ะ ถ้าหล่นก็เจ็บน้อยหน่อยนะคะโอ้ยเกือบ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 เออถึงบันไดขั้นที่หกแล้วสบายใจปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็ถึงพื้นอย่างปลอดภัยขอเสียงปรบมือให้วีค่ะ เออ หนึ่งวันพันกว่าเรื่องเธอทำได้สำเร็จมากวิเออนี่ก็คือครั้งแรกของนางที่ขึ้นโชว์นะคะก็ประสบความสำเร็จนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงผลัดขนน้องๆนะคะขนจะหลุดหน่อยนะทุกคนนะเอาละค่ะการแสดงเราคงต้องลาแล้วสำหรับรอบนี้ท่านไหนความสามารถลูกอยากถ่ายรูปด้วยจังเลยอ่ะดุไหมกัดไหมไม่ดุไม่กัดนะคะทุกคน
โอ้โหมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
การฝึกซ้อมมาแล้วถ้าสุนัขกัดเนี่ยเราจะให้เขาต้อนแกะไม่ได้ทุกตัวมีหน้าที่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานจัด prop น้องๆนั่งตรงนี้จบโชว์แล้วทุกคนสามารถเดินขึ้นบันไดมาแล้วก็เปิดประตูเข้ามาถ่ายรูปกับน้องๆได้เลยเห็นความสามารถแล้วอยากจะสนับสนุนค่าขนมขบเคี้ยวของสุนัขเรามีตะกร้าค่ะนี่เลยค่ะสนับสนุนค่าขนมขบเคี้ยวของน้องก็หย่อนในตะกร้าได้เลยนะคะตรงนี้ก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทริปน้องนะคะตอนนี้ทีมงานต้องลาแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านในรอบนี้และสวัสดีค่ะ
<laughs> แน่นเปี้ยเลยนะ เหลือเหลืออีกอีกช่องหนึ่ง
เดี๋ยวเชิญทุกท่านขึ้นถ่ายรูปได้เลยนะคะก็ขอบคุณสำหรับทริปน้องๆขอบคุณค่ะ